สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ฟังทางบ้านที่เคารพรักทุกท่านนะครับขอต้อนรับคุณผู้ฟังทางบ้านทุกท่านเข้าสู่ช่องหัวใจนาคากับรายการนาคาทำนายดวงนะครับสำหรับ อี พี นี้เป็น อี พี พิเศษนะครับทำนายดวงสามเดือนนะครับเดือนกรกฎาคมนะครับเดือนสิงหาและก็เดือนกันยายนว่าในตลอดทั้งสามเดือนนี้เรื่องการงานการเงินความรักจะมีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นแก่ดวงชะตาของคุณผู้ฟังทางบ้านบ้างนะครับเพื่อเป็นไกด์ไลน์แนวทางในการวางแผนชีวิตนะครับว่ามีเรื่องดีอะไรก็ควรทำนะครับอะไรไม่ดีก็ควรระวังในช่วงเวลาที่เหมาะสมนะครับตรงนี้นะครับผมจะพูดแบบกว้างๆเป็น guideline แบบกว้างๆเท่านั้นนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะดูแบบละเอียดเจาะลึกเลยก็ไปดูแบบรายเดือนนะครับตรงนั้นผมก็ได้ทำคลิปแบบรายเดือนให้แล้วนะครับผมและเช่นเคยนะครับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจช่องหัวใจนาคาของเราด้วยนะนะครับด้วยการกดปุ่มติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็รูปกระดิ่งใต้ข้างล่างคลิปนี้นะครับพร้อมกับคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับอ่าหลายคนก็เจอนะครับเหตุการณ์ที่ไม่ดีหลายอย่างนะครับหลายคนก็เจอกับความสุขความสำเร็จในบางอย่างเนาะนะครับก็เป็นธรรมดาของชีวิตเราแต่จากนี้เป็นต้นไปนะครับหลังจากที่ดาวมฤตยูย้ายออกไปแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีเรื่องราวดีๆมากขึ้นและเรื่องที่ควรระวังก็มีเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันได้เลยและเช่นเคยนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าตัวเองลัคนาหรือว่าราศีอะไรนะครับผมสามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาได้นะครับบนหน้าจอที่ขึ้นให้บนนี้พิมพ์ แอท ไซน์ บี เอ เอ็น เค หนึ่งหกสี่ แอดไลน์เข้ามานะครับพร้อมกับส่งวันเดือนปีเกิดเข้ามาเดี๋ยวแอดมินเราจะทำการตรวจสอบหาลัคนาและราศีที่ถูกต้องให้นะครับว่าคุณนั้นลัคนาอะไรกันแน่ราศีอะไรนะครับในส่วนลัคนานั้นจะมีผลตั้งแต่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับราศีมีผลประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเพื่อความแม่นยำควรดูควบคู่กันนั่นเองเนาะนะครับและใครที่อยากจะดูดวงกับผมแบบส่วนตัวนะครับก็สามารถติดต่อนะครับจองคิวผ่านแอดมินเราเข้ามาได้นะครับตาม ไอ ดี ไลน์ที่ขึ้นให้บนหน้าจอนี้ได้เลยละกันนะครับผมเอาเป็นว่าเมื่อคุณผู้ฟังพร้อมแล้วนะครับไปรับชมรับฟังเนื้อหาสาระดีๆภายในคลิปพร้อมๆกันได้เลย เอาละครับสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์นะครับในเรื่องการงานการเงินความรักในช่วงของสามเดือนนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของดวงการงานกันก่อนเลยอันดับแรกนะครับชาวลัคนาราศีกันย์นะครับคุณมีดาวพระพุธเป็นเจ้าเรือนภพกัมมะที่แปลว่าการงานหลักนั่นเองนะครับในช่วงของสามเดือนนี้ดาวพระพุธนะครับมีการโคจรวิปริตนะครับเดี๋ยวเดินเร็วเดี๋ยวถอยหลังนะครับเดี๋ยวเราไปเจาะลึกกันในแต่ละเดือนกันเลยนะครับเริ่มต้นมานะครับในช่วงของต้นเดือนนะครับตั้งแต่สิบสองกรกฎาคมไปจนถึงวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมดาวพระพุธยังคงสถิตอยู่ที่เรือนภพลาภะนะครับเป็นการเสริฐองศาเดินเร็วนะครับทำให้ในช่วงนี้มีเกณฑ์นะครับมีข่าวดีโชคดีเกี่ยวกับเรื่องของงานและก็เรื่องของโชคลาภการลงทุนด้วยนะครับ ดาวพระพุธมาอยู่เรือนภพลาภะนะครับลาภะไม่ถึงโชคลาภไม่ถึงการเงินเงินพิเศษเงินก้อนใหญ่นะครับทำให้ในช่วงเกณฑ์จังหวะนี้ใครที่กำลังรอคอยเงินก้อนใหญ่อยู่นะครับหรือใครที่ลงทุนเพื่อหวังผลประโยชน์กำไรในเรื่องการเงินที่เป็นเงินก้อนเนี่ยถือว่ามีเกณฑ์สำเร็จดีและเป็นโอกาสดีนะครับในเรื่องของเงินเงินทองทองเกี่ยวกับเรื่องงานด้วยเช่นเดียวกันนะนะครับใครที่นะครับทำงานเซลล์เป็นพนักงานประจำต้องการค่าคอมนะครับต้องการยอดขายเป้าขายเดือนนี้จะสามารถทำได้ค่อนข้างดีมีเกณฑ์ได้ผลตอบแทนคุ้มค่าเหนื่อยอย่างแน่นอนนะครับหรือใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับอ่าลงทุนหวังผลประโยชน์กำไรก็มีเกณฑ์ได้กำไรผลประโยชน์ในเรื่องของการเงินเข้ามาร่วมด้วยเช่นเดียวกันนะครับส่วนถามหาในเรื่องของอุปสรรคปัญหานะครับดาวการงานไม่ได้อยู่อริมรณะวินาศแต่อย่างใดนะครับทำให้ในเรื่องอุปสรรคปัญหาต่างๆก็ไม่มีมารบกวนนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของแง่ดีนะครับแต่พอมาในช่วงของวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมเป็นต้นไปนะครับจนถึงวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมช่วงเกณฑ์จังหวะนี้นะครับดาวพระพุธจะมีการเดินโคจรโยกย้ายมาอยู่ที่เรือนภพวินาศนะครับทำให้ช่วงเกณฑ์จังหวะนี้การงานจะติดขัดมีปัญหานะครับชาวลัคนาราศีกันย์อาจจะรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งนะครับเกี่ยวกับงานที่ทำอยู่นะครับบางสิ่งบางอย่างอาจจะไม่เป็นดั่งใจนะครับต้องระมัดระวังเรื่องของคำพูดการติดต่อเจรจาสื่อสารทุกอย่างมีเกณฑ์ผิดพลาดคนไปตีความหมายผิดเพี้ยนนะครับหาว่าเราไปพูดใส่ร้ายใส่ความเขาได้นะครับอันนี้ต้องระวังคำพูดตัวเองหรือในช่วงเกณฑ์จังหวะนี้ก็มีโอกาสโดนคนใส่ร้ายใส่ความได้ง่ายเช่นเดียวกันนะนะครับดาวการงานมาอยู่เรือนวินาศนะครับต้องระมัดระวังการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเรื่องงานเข้ามามีโอกาสเปลี่ยนงานย้ายงานลาออกจากงานได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ยี่สิบแปด กรกฎาคมจนถึง ยี่สิบ สิงหาคมช่วงเกณฑ์จังหวะนี้ดวงการงานอาจจะเครียดเหนื่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับและพอมาในช่วงของวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมไปจนถึงวันที่ สอง กันยายนนะครับดาวพระพุธเจ้าเรือนการงานจะมีการโคจรโยกย้ายออกจากเรือนวินาศมาอยู่ที่เรือนลัคนาของตัวคุณนะครับดาวการงานมาทับตัวมีเกณฑ์ดีประสบความสำเร็จดีเกี่ยวกับเรื่องงานอย่างแน่นอนนะครับใครที่กำลังรอคอยโปรเจกต์งานใหม่ๆนะครับรอคอยงานไปสมัครงานนะครับพอในช่วงของเดือนที่ผ่านมาดาวไปอยู่วินาศก็มีโอกาสลาออกจากงานนะครับถูกทำให้ออกจากงานก็ได้นะครับในช่วงของวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมไปจนถึงวันที่ สอง กันยายนมีเกณฑ์นะครับที่จะสมัครงานได้งานที่ถูกใจงานที่ชอบเข้ามานะครับหรือถ้าเกิดใครไม่มีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายหรือว่าลาออกเลยนะครับการงานก็จะกลับมาดีมากขึ้นมีเกณฑ์สำเร็จได้รับผิดชอบในเรื่องของโปรเจกต์งานใหญ่ๆเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แต่ทีนี้นะครับพอมาในช่วงของวันที่สองกันยายนไปจนถึงวันที่สามตุลาคมดาวพระพุธจะมีการพักองศาเดินโคจรวิปริตถอยหลังมาอยู่ที่เรือนภพวินาศนะครับทำให้ปัญหาเก่าๆนะครับสิ่งเก่าๆที่ ยังแก้ไขไม่สำเร็จกลับมารบกวนจิตใจชาวลัคนาราศีกันย์ทำให้ชาวลัคนาราศีกันย์เกิดความว้าวุ่นใจในเรื่องการทำงานได้นะครับหรือมีโอกาสถูกกลั่นแกล้งนะครับถูกทำให้ออกจากงานเปลี่ยนงานแบบกระทันหันด้วยเช่นเดียวกันนะนะครับเพราะฉะนั้นแล้วชาวลัคนาราศีกันย์ช่วงเกณฑ์จังหวะที่ต้องระมัดระวังมากสุดก็คือสองกันยาจนถึงสามตุลามีโอกาสโดนกลั่นแกล้งถูกทำให้ออกจากงานเปลี่ยนงานย้ายงานแบบกระทันหันได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ฝากชาวลัคนาราศีกันย์ไว้ด้วยนะครับแต่พอหลังจากวันที่สามตุลาคมเป็นต้นไปแล้วนะนะครับดาวพระพุธกลับมาเดินหน้าเป็นปกติการงานก็จะดีเป็นต้นไปก็คือหลังจากวันที่สามตุลาคมนะครับอันนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีกันย์ในเรื่องของงานไว้ด้วยนะครับผม การทำบุญเสริมดวงชาวลัคนาราศีกันย์นะครับถ้าเกิดว่ามีโอกาสนะช่วงนี้ดาวพระพุธเดินโคจรวิปริตนะครับในช่วงของเดือนกันยายนไปจนถึงตุลาคมนะครับหาโอกาสทำบุญในตลอดทั้งสามเดือนนี้เลยคือการไปถวายเป็นหนังสือสวดมนต์นะครับหนังสือธรรมะหรือว่าจะไปถวายเป็นกัณฑ์เทศพระก็ได้นะครับทำบุญเป็นจำนวนเงินนะครับควรลงท้ายด้วยเลขสิบเจ็ดเพราะว่าเป็นกำลังของดาวพระพุธนั่นเองนะครับส่วนการกราบสักการะบูชาขอพรนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หาโอกาสไปกราบขอพรองค์ท้าวมหาพรหมนะครับอ่าหรือว่าจะเป็นองค์อมรินทร์อินทาธิราชปู่พระอินทร์ก็ได้นะครับไปกราบสักการะบูชาขอพรนะครับเกี่ยวกับเรื่องงานนะครับหากใครมีอุปสรรคปัญหาโดนกลั่นแกล้งในเรื่องงานมีโอกาสเปลี่ยนแปลงโยกย้ายด้วยนะครับหรือใครต้องการจะสมัครงานหางานใหม่ไปกราบขอพรองค์ท้าวมหาพรหมหรือว่าจะเป็นปู่พระอินทร์ก็ได้นะครับขอความสำเร็จในเรื่องงานจากพระองค์ท่านได้เลยเนาะนะครับส่วนในเรื่องของวัตถุมงคลบูชาพกติดตัวนะครับเสริมความสำเร็จนะครับเสริมโชคลาภวาสนาในเรื่องการงานนะครับอันนี้หลายคนก็สอบถามกันเข้ามาเนาะนะครับแนะนำบูชาเป็นสาริกาลิ้นทองนะครับชาวลัคนาราศีกันย์นะครับหากอยากจะประสบความสำเร็จนะครับในเรื่องของหน้าที่การงานควรหาเป็นสาริกาลิ้นทองบูชาพกติดตัวนะครับไม่ว่าจะบูชาที่ไหนได้หมดเลยนะครับหรือถ้าเกิดใครสนใจบูชากับช่องหัวใจนาคาของเรานะครับซึ่งได้ผ่านพิธีพุทธาเทวาภิเษกมาแล้วเรียบร้อยก็ติดต่อสอบถามแอดมินเราเข้ามาได้นะครับตาม ไอ ดี ไลน์ ที่ขึ้นให้บนหน้าจอนี้นะครับพิมพ์ เอส ไอ บี เอ เอ็น เค หนึ่งหกสี่ หรือว่าจะทักมาที่แฟนเพจ Facebook พิมพ์คำว่าหัวใจนาคานะครับสอบถามแอดมินเราเข้ามาได้เกี่ยวกับสาริกาลิ้นทองนะครับหรือว่าถ้าเกิดอยากจะรู้ว่าตัวเองลัคนาราศีอะไรนะครับอยากรู้ว่าตัวเรานั้นสามารถบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ไหนได้บ้างนะครับยังไงก็ติดต่อสอบถามแอดมินเราเข้ามาได้เลยละกันนะครับ ในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีกันย์นะครับชาวลัคนาราศีกันย์คุณมีดาวพระศุกร์เป็นเจ้าเรือนภพกดุมภะที่แปลว่าการเงินหลักนั่นเองนะครับ ดาวพระศุกร์ในช่วงของต้นเดือนนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมไปจนถึงวันที่สิบสี่กรกฎาคมยังคงสถิตอยู่ที่เรือนภพสุภะนะครับได้ตำแหน่งมาตรฐานเกษตราธิบดีนะครับเป็นบ้านอีกหนึ่งหลังของดาวพระศุกร์ส่งผลทำให้ดวงการเงินยังคงมีเกณฑ์สำเร็จโดดเด่นนะครับยังคงหาเงินได้นะครับในเรื่องของสภาพการเงินยังคงคล่องตัวนะครับเพราะว่าดาวการเงินนะครับกลับมามีความคล่องตัวมีความสำเร็จมั่นคงมากขึ้นนะครับเพราะว่าเดือนที่ผ่านมาไปอยู่เรือนภพมรณะเนาะมีเกณฑ์สูญเสียเงินนะครับมีปัญหาความเครียดเรื่องการเงินค่อนข้างเยอะแต่ในช่วงของวันที่หนึ่งกรกฎาคมไปจนถึงวันที่สิบสี่กรกฎาคมเนี่ยดาวพระศุกร์กลับมาอยู่เรือนภพแห่งความสำเร็จแล้วนะครับทำมุมตีโกณถึงลัคนาเราด้วยนะส่งผลทำให้มีเกณฑ์จะสำเร็จในเรื่องเงินเงินทองทองนะครับมีทางออกมีทางแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินได้อย่างแน่นอนนะครับและพอมาในช่วงของวันที่สิบสี่กรกฎาคมไปจนถึงวันที่แปดสิงหาคมดาวพระศุกร์จะมีการโคจรโยกย้ายออกจากเรือนภพสุภะมาอยู่ที่เรือนภพกัมมะที่แปลว่าการงานนะครับส่งผลทำให้ในเรื่องของเงินมีเกณฑ์สำเร็จนะครับมีโอกาสได้โชคลาภความสำเร็จในเรื่องเงินมักมาจากงานการทำงานการลงทุนต่างๆจะนำพามาซึ่งผลตอบแทนรายได้นะครับต่างๆให้ชาวลัคนาราศีกันย์ได้เป็นอย่างดีนะครับเรียกง่ายๆว่าดวงในช่วงนี้นะครับค่อนข้างโดดเด่นในเรื่องของการหาเงินหาทองนะครับหยิบจับทำอะไรเป็นเงินเป็นทองแน่นอนชาวลัคนาราศีกันย์นะครับผมและยิ่งมาในช่วงของวันที่แปดสิงหาคมไปจนถึงวันที่สองกันยายนนะครับดาวพระศุกร์จะมีการโคจรออกจากเรือนภพการงานมาอยู่เรือนภพลาภะนะครับเป็นเรือนภพแห่งโชคลาภนะครับการเงินเป็นเงินพิเศษเงินก้อนใหญ่นะครับการเงินหลักมาอยู่ที่การเงินพิเศษนะครับทำให้ช่วงนี้วาสนาดวงการเงินค่อนข้างดีนะครับมีเกณฑ์ที่จะได้รับในเรื่องของโชคก้อนใหญ่เงินก้อนใหญ่มาด้วยนะอันนี้ชาวลัคนาราศีกันย์ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่วงจังหวะที่ดวงวาสนาการเงินจะเปิดอย่างแท้จริงนะครับหากใครอยากจะลงทุนนะครับต้องการหวังผลประโยชน์กำไรเงินก้อนใหญ่มีเกณฑ์ได้มานะครับแต่ข้อเสียก็คือว่านะครับที่เรือนภพปุตตะนั้นจริงๆแล้วมีดาวพระเสาร์รออยู่นะครับหก เจ็ดเป็นคู่พลัดพรากนะครับก็ระวังการสูญเสียเงินไปกับบุตรบริวารลูกน้องนะครับระวังลูกน้องอาจจะนำปัญหาเรื่องการเงินถูกโกงนะครับหรือว่าสุขภาพของบุตรบริวารคุณอาจจะเจ็บป่วยมีค่ารักษานะครับเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นถามว่าในเรื่องการเงินหาได้เยอะไหมหาได้เยอะนะครับแต่รอยรั่วก็ยังมีอยู่นะครับส่วนมากจะมาจากบุตรบริวารลูกน้องของคุณอันนี้ควรตรวจเช็คให้ดีๆและการหาใครเป็นหัวหน้าเจ้านายคนนะครับควรดูลูกน้องตัวเองให้ดีๆนะครับพอมาในช่วงของวันที่สองกันยายนไปจนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนนะครับช่วงเกณฑ์จังหวะนี้ดาวพระศุกร์จะมีการโคจรโยกย้ายมาอยู่ที่เรือนภพวินาศนะครับช่วงเกณฑ์จังหวะนี้แหละต้องระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายอย่างแท้จริงแล้วนะครับ มีเกณฑ์สูญเสียเงินโดยเฉพาะเงินก้อนใหญ่นะครับอย่าเพิ่งริเริ่มอย่าเพิ่งลงทุนอะไรมีโอกาสที่การเงินจะตึงเครียดนะครับหามาได้เท่าไหร่ก็จะมีรายจ่ายออกไปมากเท่านั้นอันนี้ต้องบริหารจัดการวางแผนเรื่องการเงินให้ดีๆนะครับพอหลังจากผ่านพ้นวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนเป็นต้นไปดาวพระศุกร์จะโคจรมาทับเรือนลัคนาของตัวคุณที่เรือนภพตนุนะครับในช่วงนั้นนะครับตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนไปจนถึงสิ้นปีเลยนะครับจะเป็นช่วงที่ดวงการเงินชาวลัคนาราศีกันย์เปิดอย่างแท้จริงนะครับกลับมามีความสำเร็จมีความมั่นคงยาวไปจนถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นแล้วชาวลัคนาราศีกันย์นะครับถามว่าในช่วงสามเดือนนี้ก็มีเกณฑ์จังหวะดีที่การเงินนะครับมีโอกาสหาได้และก็มีบางช่วงที่ดาวไปตกเรือนภพวินาศนะครับในช่วงของวันที่สองกันยายนจนถึงยี่สิบเจ็ดกันยายนต้องระวังเรื่องการเงินให้ดีๆละกันนะครับการทำบุญเสริมดวงชาวลัคนาราศีกันย์นะครับคุณมีดาวพระศุกร์เป็นเจ้าเรือนภพกระดุมพระนะครับหาโอกาสไปทำบุญโดยการนะครับไปมอบสิ่งของเครื่องใช้จำเป็นให้แก่บ้านพักเด็กกำพร้าบ้านพักคนชรานะครับไปมอบโอกาสให้กับคนที่ขาดแคลนโอกาสนะนะครับจะเป็นการเสริมดวงเกี่ยวกับเรื่องของการเงินด้วยนะครับหรือว่าจะไปวัดนะครับถวายน้ำดื่มสะอาดสักยี่สิบเอ็ดขวดก็ได้เพราะว่าดาวพระศุกร์เป็นดาวธาตุน้ำนะครับถวายน้ำดื่มสะอาดนะครับลงท้ายด้วยเลขยี่สิบเอ็ดนะเป็นกำลังของดาวพระศุกร์อันนี้ก็เป็นการแก้เคล็ดในเรื่องของดวงการเงินได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็หาโอกาสหมั่นทำบุญชำระหนี้สงฆ์อยู่เป็นประจำนะครับและดวงวาสนาของคุณจะดีมากยิ่งขึ้นนะครับช่วงไหนที่ดวงดีอยู่แล้วก็จะได้เฮงเฮงปังปังนะครับช่วงไหนที่ดวงมีเกณฑ์สูญเสียการเงินก็จะได้อุดรอยรั่วของคุณไปในตัวนั่นเองนะครับผมส่วนในเรื่องของการกราบสักการะบูชาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะครับหาโอกาสไปกราบขอพรองค์พ่อพระพิฆเนศนะครับบูชาพระพิฆเนศจะดีแก่ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันย์นะครับหรือถ้าเกิดเป็นไปได้ควรหาเป็นรูปพระพิฆเนศนะครับตั้งไว้ที่โต๊ะทำงานก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นจี้นะครับเป็นของมงคลที่เป็นรูปลักษณ์พระพิฆเนศพกติดตัวก็ได้นะครับหรือถ้าเกิดใครสนใจอยากจะบูชากับช่องหัวใจนาคาของเราเป็นพระพิฆเนศมหาโภคทรัพย์นะครับช่วยในเรื่องของการเปิดโชคลาภการเงินนะครับให้คุณมีความสำเร็จหาเงินคล่องตัวมากยิ่งขึ้นก็ติดต่อสอบถามแอดมินเราเข้ามาได้และกันในเรื่องของวัตถุมงคลนะครับ ในเรื่องของความรักชาวลัคนาราศีกันย์นะครับชาวลัคนาราศีกันย์คุณมีดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนภพปัตตนิที่แปลว่าคนรักหรือว่าคู่ครองคู่หุ้นส่วนคู่กรณีก็ได้นะนะครับแต่ทีนี้เราจะมาดูในส่วนของเรื่องของคู่ครองนะครับคนที่มีคนรักคู่ครองอยู่แล้วนะครับในช่วงของครึ่งปีหลังเนี่ยนะครับต้องระมัดระวังนิดนึงนะต้องระวังเรื่องของเหตุและผลนะครับทัศนคติความคิดเห็นบางอย่างอาจจะไม่ตรงกันนะครับโดยเฉพาะตั้งแต่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ สอง ธันวาคมช่วงนี้ดาวพฤหัสจะมีการพักองศาเดินวิปริตโคจรถอยหลังนะครับทำให้ความรักนั้นไม่ค่อยจะมีความคืบหน้าเท่าไหร่นะครับต้องระวังเรื่องของการถกเถียงกันการใช้เหตุผลนั่นแหละการไม่ยอมกันนะครับอันนี้คนที่มีคนรักคู่ครองอยู่แล้วต้องระมัดระวังนะครับ ส่วนสำหรับคนโสดล่ะนะครับคนโสดที่โสดสนิทเลยนะครับมีเกณฑ์นะครับในเรื่องของความรักก็ถามว่ามีความคืบหน้าอะไรไหมนะครับก็ไม่ได้เด่นเท่าที่ควรนะครับแต่ว่าดาวเดินถอยหลังเนี่ยมันก็มีเรื่องดีๆอยู่เหมือนกันนะครับนั่นก็คือมีเกณฑ์จะกลับมา return เกี่ยวกับเรื่องของความรักครั้งใหม่นะครับมีโอกาสจะได้เจอในส่วนของรุ่นพี่นะครับอาจจะรู้จักกันนะครับตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัยนะครับสมัยฝึกงานทำงานด้วยกันนะครับแต่อาจจะไม่ได้มีความสนใจอะไรกันมากนักแต่ในช่วงนี้มีโอกาสที่นะครับจะกลับมาผูกพันหรือสานสัมพันธ์กันอาจจะรู้สึกปิ๊งกันแบบไม่ทันตั้งตัวหรือแบบไม่ได้ตั้งใจก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นความรักครั้งนี้มีโอกาส return กลับมาเจอคนเก่าๆนะครับหรือว่าถ้าเกิดใครที่นะครับมีคนคุยอยู่แล้วความรักในช่วงนี้ก็อาจจะไม่ได้คืบหน้าอย่างที่บอกเลยดาวเดินถอยหลังนะครับแต่ก็มีเกณฑ์นะครับมีโอกาสที่ความสัมพันธ์นั้นยังคงพัฒนาไปได้ในอนาคตนะครับเพราะว่าดาวพฤหัสยังคงอยู่ที่เรือนปัตตนิได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีนะครับยังไงอยู่บ้านตัวเองก็มีความสำเร็จอยู่แล้วนะครับเป็นกำลังใจให้สำหรับคนโสดนะครับหรือว่าคนที่มีคนคุยอยู่แล้วนะครับความรักในช่วงนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีเพราะว่าต่อให้ดาวเดินถอยหลังก็ไม่มีดาวอริมรณะวินาศมารบกวนเรือนภพปัตตนิแต่อย่างใดย่อมส่งผลดีมากกว่าผลเสียนะครับส่วนคนที่มีคนรักคู่ครองอยู่แล้วก็ต้องระวังเรื่องการถกเถียงกันนะครับอย่างที่บอกเรื่องของการใช้เหตุผลจนเกินไปอาจจะทำให้ทะเลาะกันเป็นเหตุทำให้ความรักของคุณนั้นบานปลายได้นะครับการทำบุญเสริมดวงชาวลัคนาราศีกันย์นะครับในเรื่องของความรักนะหากมีโอกาสนะครับอยากให้ไปทำบุญโดยการไปถวายเป็นพระพุทธรูปปางสมาธินะครับหน้าตักตั้งแต่ห้านิ้วขึ้นไปเป็นทองเหลืองได้ยิ่งดีนะครับหรือว่าจะไปร่วมเป็นเจ้าภาพบวชพระบวชเณรก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นการเสริมดวงเกี่ยวกับความรักไปในตัวด้วยนะครับส่วนในเรื่องของวัตถุมงคลนะครับเสริมเกี่ยวกับเรื่องของความรักวาสนาความรักของชาวลัคนาราศีกันย์อันนี้ผมแนะนำเลยบูชาเป็นสีผึ้งมหาเสน่ห์ปลูกเสกจากมวลสารผงว่านร้อยแปดชนิดนะครับหากใครที่อยากจะนำไปบูชาเพื่อเสริมเสน่ห์ความรักนะครับสามารถดึงดูดใจคนรักมัดใจคู่ครองนะครับซึ่งวัตถุมวลสารเป็นมวลสารผงว่านร้อยแปดชนิดหนึ่งในนั้นก็จะมีว่านดอกทองนะครับเป็นว่านที่มีความเชื่อว่าจะมียังไงก็ติดต่อสอบถามแอดมินเราเข้ามาได้แล้วกันนะครับหรือว่าอยากจะปรึกษานะครับอ่าเกี่ยวกับเรื่องของวัตถุมงคลว่าเราบูชาอะไรนะครับจะถูกโฉลกแก่ดวงชะตาของตัวเรามากที่สุดก็สอบถามแอดมินเราเข้ามาได้เช่นเดียวกันนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทางบ้านที่ติดตามรายการของเราได้ดีเสมอมานะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก่อนจากกันอย่าลืมกดปุ่มติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็รูปกระดิ่งใต้ข้างล่างคลิปนี้คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ